Line up นะครับอีกหนึ่งรอบนะคุณซันสกายคิกนะฮะเสื้อเหลืองขอนแก่นส่วนทางโดนี่นะครับ
แข่งขันท่าเรือนี้ก็จะเหมือนกับเป็นทีมเดียวที่ได้อ้าวโอ้โห
โอ้โห
คุยเล่นนิดเดียวครับได้ประตูขึ้นนำเลยครับขอนแก่นครับโดยคุณซันสกายคิกครับโอ้โห
โอ้โห มาเลยครับ 1-0ครับคุณซันมงเสาแรกเข้าไปครับจ่ายไปติด แก่นเสียบอลเลยครับท่าเรือดักมาได้ เจลบ2เท่าดีครับ สรรเสริญและยกมาลูกนี้เปลี่ยนทางเรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
มาแล้วครับโดดี้ครับกลับสู่เกมได้ครับชาร์จจ่อๆลูกนี้อดิศักดิ์ไกรสอน
ตีเสมออย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ1-1ครับ
และส่วนใหญ่นี้ไม่ใช้เฮอร์เบอร์ตี้จริงๆนะ
ครับไปว่างไม่จ่ายจ่ายไปทางขวาครับทำชิ่งลูกนี้ไม่มีใคร ขอนแก่นตัดกลับมาได้ครับแล้วไปเสียบอลลูกนี้หลุดเข้ามาแล้วเบอร์ 2 ประตูต่อ4ครับ
อ้าวอ้าว โอ้โห ลูกนี้ครับผิดพลาดเต็มๆเลยครับ โอ้ทางคุณซันสกายคิกไปเล่นหน้าปากประตูตัวเอง แล้วเปิดมาเสาแรกเรียบร้อยอีกแล้วครับ
โอ้ ย
โอ้ยอะไรกันนี่ครับช่วงหลังนี่ฮอตดีเหลือเกินครับคุณโดนี่
มีทีเด็ดทุกอย่างเลยครับ ส่วนขอนแก่นครับบุกมาชุดนี้ ถ้าตีตื้นมาก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับลุยขึ้นมาโอ้โหจ่ายติดแต่ว่าแถว2ครับหลุดไปแล้วยิงอ้าวไล่มาครับ
โอ้โห อ้าว
2-3ครับมีเหมือนกันครับขอนแก่น
โอ้ห้าลูกจริงๆเว้ย
ดูแล้วเนี่ยไม่อยู่ที่5ลูกครับแบบนี้
คู่นี้มันจริงๆครับโอ้คือจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยบอลมันไม่มีอะไรแล้วนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเก็บตกได้คุณซันมาแล้วครับมาแบบนี้เอาชัวร์เอาชัวร์โอ้โห
โอ้โห แต่ว่าเวลาจะพอหรือเปล่า
เวลาผ่านไปเร็วมากครับ85 นาทีและหลุดมาแบบนี้เจลบสามเผาดี
แล้วหลุดเลยครับ โอ้โห นิ่มๆเลยครับแบบนี้ก็จบเลยฮะขอนแก่น
โอ้นี่มันคือจุดเปลี่ยนเมื่อสักครู่เลยครับ ควรจะเป็น 3-3 อย่างยิ่งกับลูกหลุดเดียวเมื่อสักครู่แต่ไม่ได้ครับ ของโดนี่ก็ บังทางดีเหลือเกินครับ เอายังเก็บตกได้เอาเลยครับลูกนี้มาแล้วครับคุณซันมาประตูนี้โอ้ยอีกทีหนึ่งเอาครับมาแล้วครับ4-3
โอ้โห
ต่อ 4ครับ
อ้าวไม่แน่ครับนาทีสุดท้ายยังมีช่วงทดเจ็บอยู่
เอาสิ มันต้องอย่างนี้ครับ
โอ้โหปรับแผนที่ได้ผลเหมือนกันครับคุณซันสกายคิกครับ
เรียบร้อยครับจบไปเลยครับ4-3ครับ นี่ครับ line up นะฮะทางฝั่งซ้ายครับขอก็ให้ดูนะครับขอนแก่น อยู่อันดับล่างสุดนะครับมีอยู่2แต้มท่าเรือก็มี16คะแนน นะฮะอ้าวแล้วจังหวะนี้บอลมันถูกคิกโอ้โห้
แล้วโอ เข้าไปแบบง่ายๆเลยครับ1-0ครับการท่าเรือ
โอ้แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผ่านต่างๆนะฮะขอบคุณพี่ๆรปภด้วยนะฮะที่ดูแลอย่างดีนะครับ
อ้าวโอ้โห
อ้าว โอ้โห
อ้าว
นี
เข้าไปแบบงงๆอีกแล้วครั่บ
มันคือความผิดพลาด2ช็อตเลยนะฮะเห็นง่ายๆครับ คือความผิดพลาดที่แบบมันไม่น่าเกิดขึ้นนะครับอย่างลูกแรกก็แต่นี่คือรับแล้วมันกระชอกไม่ค่อยเห็นเหมือนกันฮะ
โอ้โห
โอ้สุดท้าย 2-0 ครับอ้าวแต่จังหวะนี้มาแล้วครับขอนแก่นมาบ้างครับเอาเลยครับดานิเอลซัมเป้าครับเป็นคนยิงประตูตีตื้นขึ้นมาครับน้องดานิเอล1-2 ครับ เริ่มมีหือมีอือบ้างครับขอนแก่น จริงถ้าไม่รวมไอ้จังหวะที่พลาดทั้งสองลูกเนี่ยบางทีก็เลือกบังคับไงบังคับทิศทางเอาแต่ท่าเรือมาใหม่ครับท่าเรือมาช็อตนี้แล้วโอ้โหแหวกมาสองสุดยอดครับลูกนี้โอวีดี้ยิงครับแจรับสัมเภาดี โอ้โห
3-1ครับโอ้โห
โอ้ลูกนี้ต้องให้เลยครับแหวกมาสองคนและยอดเยี่ยมมากๆครับ
เซตกันขึ้นมาตรงกลางครับ สายไปทางซ้ายเอาละครับไหลทะลุช่อง
อ้าวอ้าว
แล้วหลุดมาครับ ยิงยัดหรือเปล่ายิงโอ้โหไล่มาครับ2-3ครับ
โอ้โห เอาละครับคุณจุ้งครับซัดมาลูกนี้ครับตามสูตรเลยครับยิงยัดเสาแรกครับ โอ้คือขอนแก่นเวลาได้เนี่ยเขาก็ได้ลูกสวยๆนะเขาก็เข้าทำได้ใช้ได้นะครับมันจ่ายไม่ได้ครับต้องย้อนพลิกและย้อนกลับมาหมู่วัดม่วงต่อมาครับเอ็กดาเนียลและโอ้โหและสวยเหลือเกินมาแล้วครับโอ้โห
ครับ โอ้โห ลงไปใต้อีกแล้วครับโอ้โห
สุดยอดครับขอนแก่นกลับสู่เกมได้เฉยเลยครับ3-3
โอ้โหต้องชมเลยครับ
โอ้โหท่าเรื อช็อตไปเลยครับ
แม่แล้วเขาต่อบอลกันสวยนะฮะขอนแก่นเนี่ยค่อยๆเซตกันขึ้นมาครับ
โอ้ย โอ้สุดยอดครับครับมาแล้วครับวีดี้มองซ้ายมองขวามาทางฝั่งซ้ายสุดครับบาลอนทะลุต่อมาลูกนี้ทะลุมาแล้วและแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ครับท่าเรือยังได้อยู่อีกทีหนึ่งท่าเรือวนมายิงติดเซฟเคลียร์ครับขอนแก่น โอ้โห3-3ครับโอ้ยจบด้วยการแบ่งแต้มกับคู่นี้
เอาละครับคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ
ขอนแก่นครับแล้วเปิด มาลูกนี้แถว2เก็บได้ยิงซ้ำซะเลยครับอีกทีหนึ่งยิงอีกทีหนึ่งครับโอ้โห
โอ้ ย ได้แรงครับ
วิ่งแล้วแต่จ่ายไม่ได้คืนมาเจลบต่อมาอีกทีลูกนี้ยังติดอยู่ครับอ้าวแต่ท่าเรือยังแย่งกลับมาได้ธนากรแดงทองยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
หลอกสวย เอาครับหลอกจะไปตรงกลางแต่ลูกนี้ออกมาทางเหลี่ยมนี้แล้วสวยเลยครับแล้วเปิดมาแบบนี้ต้องมา
แล้ว เรียบร้อยครับโอ
แล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โหที่เด่นลงมาเลยครับโรเตต้า1-0ครับคุณนพวัดม่วง
้ โหจังหวะนี้ทำเกมขึ้นไปสวยนะครับ แหมถ้าไม่ใช่โรเตต้าอาจจะไม่เข้าเลยครับ
<laughs> โอ้ เฮอร์เบอร์ตี้ครับเฮอร์เบอร์ตี้วนมา
เสียบไหมเสียบไหมไม่เสียบเสียบไหมไม่เสียบ
ครับเฮอร์เบอร์ตี้วนมาแล้วเข้ากรอบเขตโทษยิงฉลับโอ้โหเรียบร้อยครับมาแล้วครับ3แต้มแรกของขอนแก่นครับเอาจนได้ครับโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้ย โอ้